รสมือเมียวันนี้จะพามาทำกิมจิแบบง่ายๆ ไว้ทานเองที่บ้านครับ อีกหนึ่งเมนูเครื่องเคียงสุดโปรดที่มีไว้ติดครัวตลอดครับ สูตรนี้เอาใจสายคีโตด้วยครับ เราจะใช้เป็นซอสกิมจิสำเร็จรูปของคีโตดี้ในซองมีพริกเกาหลีและงาขาว พร้อมวิธีทำสุดละเอียดง่ายๆได้เลยครับ เราจะเริ่มจากล้างทำความสะอาดผัก หั่นต้นหอมให้ยาวพอประมาณ จากนั้นพักไว้ก่อนครับ แครอทเมียจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ เพราะจะได้กรอบและไม่เละ ส่วนผักกาดขาวจะใช้วิธีผ่าตรงใจผักกาดและฉีกออกแบบนี้เลยครับ ผักกาดที่ได้มาขนาดค่อนข้างใหญ่ เลยต้องแบ่งออกเป็นสี่ส่วนครับ ใช้ผัก เจ็ดถึงแปด ขีด ต่อซอสกิมจิหนึ่งซองครับ เมื่อเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว เราจะนำผักมาหมักด้วยเกลือเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าชอบกิมจิที่มีรสเค็มก็เพิ่มเวลาหมักได้เลยครับ ผักที่หมักเกลือเรียบร้อยแล้ว จะนำมาล้างด้วยน้ำสะอาด สอง น้ำครับ เมื่อล้างเกลือเสร็จแล้ว เราจะนำเข้าเครื่องปั่นแยกน้ำ เพื่อให้ผักสะเด็ดน้ำยิ่งขึ้นครับ ต่อด้วยล้างผักกาดสองน้ำเหมือนกันครับ ค่อยๆบีบน้ำออกแบบนี้ได้เลยครับ โดยผักกาดจะนำเข้าเครื่องปั่นแยกน้ำทีละสองชิ้น เพื่อให้ผักกาดสะเด็ดน้ำง่ายยิ่งขึ้นครับ เมียจะชอบทำผักกาดชิ้นใหญ่ไว้ เพราะง่ายเวลาทำเมนูอื่นครับ เมื่อผักแห้งสะเด็ดน้ำได้ที่ นำไปใส่อ่างผสม เพื่อเตรียมคลุกกับซอสกิมจิต่อไปครับ เทซอสกิมจิในซองทั้งหมดลงไป ตามด้วยพริกเกาหลี ขยำคลุกเคล้าซอสให้เข้ากัน ทาซอสกิมจิลงบนตัวผักให้ทั่ว แนะนำให้ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาด และป้องกันการแสบมือ เพราะตัวซอสมีความเผ็ดครับ เมื่อหมักซอสกิมจิเสร็จ จัดใส่กล่องให้เรียบร้อยครับ ปิดท้ายด้วยงาขาวที่แถมมาในซองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูกิมจิ ปิดฝาทิ้งไว้อุณหภูมิปกติ สอง วัน เมื่อได้ความเปรี้ยวตามต้องการแล้ว ก็นำเข้าตู้เย็นไว้เลยครับ ส่วนเมนูที่ทานกับกิมจิบ่อยที่สุด คงหนีไม่พ้นหมูย่างห่อกิมจิ กิมจิรสเปรี้ยวกำลังดี ห่อด้วยผักสลัดสดๆ ตามด้วยหมูสามชั้นย่างกรอบๆ เข้ากันที่สุดเลยครับ